เอามาเบิ่งเกษตรกรที่จะได้รับประโยชน์จากการพักหนี้ครับที่มีหนี้บ่เกิน 300,000 บาทนะครับแต่เกินนี้ก็ตัวไผตัวมันบ่เกิน 300,000 บาท มาตรการพักการชำระหนี้ให้ลูกหนี้รายย่อย ตามนโยบายรัฐบาลระยะที่ 1 ภายใต้หลักการตลาดนำ นวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้เป็นส่วนหนึ่งของมาตรการพักการชำระหนี้เกษตรกรระยะเวลา 3 ปี มีรายละเอียดดังต่อไปนี้ครับมาตรการแรกเลยอันที่ 1 เลยครับมาตรการพักชำระหนี้ให้กับลูกหนี้รายย่อย เกษตรกรรายย่อยธกส.จำนวน2ล้านกว่าเลยครับเอาหัวกลมๆ2ล้านกว่าคน ที่มีเงินต้นคง เป็นหนี้ ครับคงเหลือถูกสัญญาร่วมกัน ครับวางวันที่30กันยา2566ที่ผ่านมา บ่เกิน 300,000 บาทแล้วก็มีสถานะเป็นหนี้ปกติหรือหนี้ค้างชำระ ได้รับสิทธิ์ในการพักชำระหนี้ระยะแรก1ปีตั้งแต่วันที่1มกราคมบ่แม่นครับขอประทานโทษ1ตุลาคมถึง30กันยายน2566ครับ เกษตรกรลูกค้าธกส.ที่ต้องการร่วมมาตรการพักชำระหนี้ ครับก็ได้ตั้งแต่วันที่1ตุลาคม2566ถึง31มกราคม2567สำหรับลูกหนี้ที่มีสถานะ หนี้เป็น NPLs จะเข้าร่วมมาตรการพักชำระหนี้ได้ เมื่อได้ปรับปรุงโครงสร้างหนี้ตามหลักเกณฑ์ของธนาคารธกส.แล้ว ครับต้องไปปรับปรุงหนี้ก่อนเด้ ปรับปรุงหนี้ก่อน อันที่2ครับ ฟื้นฟูลูกหนี้ธกส.ผู้ที่เข้าร่วมมาตรการ พักชำระหนี้เพื่อบรรเทาภาระหนี้สินหลายเหลือเกินจากหยังเป็นหยังล่ะครับเกี่ยวกับการเพาะปลูกนี่บ่จักค่าปุ๋ยค่า ยาฆ่าศัตรูพืชแม่นบ่ครับนั่นนี่โน่นมันหลายแนวครับเกษตรกร จัดอบรมเกษตรกรคู่ขนานกับมาตรการพักชำระหนี้ เพื่อ โอกาสให้เกษตรกรนำเงินไปลงทุน ครับการพักหนี้ เกษตรกรจะเริ่มพักหนี้เป็นเวลา1ปี ครับจนถึงสิ้นเดือน กันยายนนะครับ2567สำรวจลูกค้าและก็สัญญาการพักหนี้แบบปีต่อปี ครับประเมินผลโครงการเพื่อปรับปรุงโครงการในระยะต่อๆไปครับต้องประเมินผลนำครับการตัดหนี้ เมื่อผู้เข้าร่วมมาตรการครับชำระหนี้แบ่งเป็น2กรณี ครับเป็นว่าจังซี่ ลูกหนี้สถานะปกติจ่ายหนี้ระหว่างร่วมการพักหนี้ธกส.ครับจะนำเงินไปตัดหนี้สัดส่วนเคิงต่อเคิงแบ่งเป็นเงินต้นเคิงหนึ่งดอกเบี้ยเคิงหนึ่ง วัดเคิงหนึ่งกรรมการเคิงหนึ่งจังสันนะครับแล้วก็ลูกหนี้สถานะหนี้เสียครับ NPL ลูกหนี้ หนี้เสีย บางหนึ่งหันหนี้ปกติบาดนี้หนี้เสีย สินค้ากลุ่มนี้ครับลูกค้ากลุ่มนี้เขาร่วมโครงการสามารถ ชำระเงิน ชำระเงินได้ธกส.จะทำการตัด เงินต้น ครับ 100% เลย ครับเอาไปตัดเงินต้นเลย 100% เปิดโอกาสให้ลูกหนี้กู้เพิ่มได้อีกเห็นไหมครับ ผ่านสินเชื่อ ฟื้นฟูประกอบอาชีพ รายละบ่เกิน 100,000 บาท แล้วก็อัตราดอกเบี้ยแสนต่ำเลยเพิ่นว่า พี่น้องลองติดต่อเบิ่งนะครับธกส.ครับอันนี้เป็นหลักเกณฑ์คร่าวๆพักหนี้ ให้เกษตรกรครับ หนี้บ่เกิน 300,000 นะครับ หนี้บ่เกิน 300,000 ลูกหนี้ก็มีทั้งแบบดีมีทั้งแบบหนี้เสีย ท่านก็ฮู้เองแหละครับว่าท่านเป็นลูกหนี้แบบใดลูกหนี้แบบดีหรือลูกหนี้แบบเสีย ครับ ฮู้แก่เจ้าของเองแต่เฮาชำระตรง ตามกำหนดเงินต้นบ่พลาดดอกเบี้ยบ่มี เสียหายเลยจ่ายเขาดีโดยตลอดนี่ครับท่านก็ถือว่าเป็นลูกหนี้ปกติลูกหนี้สั้นดี แต่ว่าถ้าเป็นลูกหนี้แบบขี้ฮ้ายแน่ใช้แน่บ่ใช้แน่ ครับผลผลิตบ่ดีก็บ่ได้ใช้หนี้เขาค้าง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 ไว้อันนี้ถือว่าเป็นลูกหนี้ ครับบ่ดีแล้วไปมาเขาก็จะ เช็คเบิ่ง แล้วก็ ให้ท่านอยู่ในสถานะลูกหนี้เป็นหนี้เสีย ครับติดตามยากทวงถามยากเป็น NPL อันนี้ก็จะเป็นอีก กลุ่มหนึ่งซึ่งก็มีครับซึ่งก็มี ครับอยู่โรงอยู่ศาลเวลาเขาฟ้องเขาก็ฟ้องลูกหนี้ ที่เป็นลูกหนี้บ่ดีนะครับบ่ยอมใช้หนี้เขาถ้าท่านใช้หนี้ตรงไปตรงมาเปเขาบ่ฟ้องท่านหรอกเขาสิฟ้องท่านหยังเขาได้ดอกเบี้ยเงินต้นเขาก็ได้คืน แม่นบ่ครับ ก็มีแต่พวกหนี้เสีย ครับหนี้บ่ไปหาเขาบ่ไปคุยเขาเป็นหนี้ก็ต้องไปคุยเขาครับมันติดขัดหม่องใดคาหม่องใด แม่นบ่ครับ แล้วก็ไป คุยกับเขาบางเทื่อไปขอคำแนะนำเขาว่าเฮาจะ ครับใช้วิธีการแบบใด ในการผ่อน หรือหาวิธีการชำระหนี้ ให้เขามันได้ตามความเหมาะสมของเฮาตามกำลังของเฮานะครับ บางเทื่อเฮาบ่มีที่ปรึกษา บ่มีคนถามบ่มีคนให้ข้อมูลเฮาก็เปปะเด้ครับ อันนี้ก็หนี้อันนี้ก็หนี้ออกนอกบ้านมีแต่หนี้ครับ ยังบ่ทันไปคิด ครับเจ้าหนี้นอกระบบเด้ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นมาตรการของรัฐบาล กับกำลังดำเนินการที่จริงก็ดำเนินการมาตั้งแต่ปีเก่าแล้วครับปี66พุ่น ครับให้ไปลงทะเบียนเอิ้นเจ้าหนี้มาคุยเจ้าหนี้ก็มาแน่บ่มาแน่ หัวหมอแน่บางเทื่อลูกหนี้ก็หัวหมอคือกันเด้ ก็คุยกันเจรจากันหาปองที่มันจะ ครับย่างไว้นำกันได้แม่นบ่ครับถ้าบ่มีลูกหนี้มันก็บ่มีเจ้าหนี้บอกง่ายๆซะก็ต้องเพิ่งพาอาศัยกันเจ้าหนี้ก็อยากกินดอกลูกหนี้ลูกหนี้ก็อยากกู้เงินเจ้าหนี้ อยากเอาเงินเขามาใช้ก่อนก็ต้องให้ผลประโยชน์เขาให้ดอกเบี้ยเขาบัดนี้ยืมเขาให้แต่เงินต้นดอกเบี้ยบ่ให้หรือเงินต้นก็บ่ให้ เขาก็ไปบ่รอดแล้วครับเจ้าหนี้เขาก็สิไหวบ่ ยืมแล้วก็เฮียเลยยืมแล้วก็บ่จ่าย ให้เขาไปฟ้องเอาบัดนี้เวลาไปฟ้องครับท่านก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการฟ้องคดีการดำเนินคดีให้เขานำเด้ครับ เวลาเขาฟ้องแล้วเขาชนะนะครับท่านต้องจ่ายค่า ธรรมเนียมให้เขา จ่ายค่าทนายความให้เขา จ่ายค่า หลายๆอย่างที่เขามีสิทธิ์เรียกได้ตามกฎหมาย ค่าติดตามทวงถาม ครับค่านั่นค่านี่ ดอกเบี้ยเงินเพิ่มว่าไปแล้วครับถ้าในสัญญามันระบุไว้ท่านต้องรับผิดชอบนะครับ ค่าทนายก็ต้องจ่ายเขาบางทีค่าธรรมเนียมศาลนี่ของตายอยู่แล้วเพราะว่าเขาไปฟ้องศาล ศาลคิดค่าธรรมเนียมเลยครับ ศาลคิดค่าธรรมเนียมกับโจทก์อ่ะ บางคดีเสียหน่อยบางคดีเสียหลายแล้วแต่ทุนทรัพย์หรือแล้วแต่กฎหมายกำหนดไว้แต่บ่เกิน 300,000 บาทเสียซ้ำนี่ถ้าเกิน 300,000 เสียเป็นร้อยละ นะครับก็ต้องจ่ายท่านเป็นผู้แพ้ ท่านเป็นลูกหนี้และท่านแพ้คดีนะครับถ้าท่านชนะศาลยกฟ้องท่านบ่ต้องเสียหยังเลย แม่นบ่ครับแต่ว่าถ้าท่านแพ้ท่านต้องล้างถ้วย ไล่ไปเบิดแล้วครับคำขอไถ่ฟ้องเขาขอยังมาแน่ท่านต้อง รับผิดชอบ แต่ศาลก็จะเบิ่งให้อยู่ว่าเขาเรียกมานั้น ถูกต้องเป็นธรรมบ่ บ่แม่นค่าติดตามทวงถาม 50,000 เป็นแสนจังซี่ติดตามซื่อๆคือสิแพงเด้เงินเพิ่ม ดอกเบี้ย เรียก ซ้อนขึ้นไป ดอกเบี้ยคิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีก เอาดอกเบี้ยมารวมกับเงินต้นแล้วก็คิดดอกเบี้ย ซ้อนเข้าไปอีกจังซี่อันนี้ศาลเขาก็บ่ให้เขาเบิ่งอยู่ครับ เจ้าหนี้มีสิทธิ์เรียกอยู่ ครับแต่ว่าศาลเพิ่นบ่ให้ ครับสิลักไก่บ่ได้เด้อครับเพิ่นเบิ่งอยู่แม่น แม้ว่า ครับจำเลยอย่าบ่ต่อสู้ครับ ศาลก็เบิ่งให้อยู่ ให้ความเป็นธรรมกับผู้เป็นลูกหนี้อยู่ บ่ให้เอาเปรียบกันนะครับ ก็ต้องไปศาลโดยมือสะอาด เอาพยานหลักฐานเอาข้อมูลที่เป็นจริง แม่นบ่ครับข้อตกลงสัญญาต่างๆครับไปว่ากันอยู่ศาลศาลก็จะเบิ่งนำว่าข้อตกลงที่เฮ็ดไว้นั้นชอบด้วยกฎหมายบ่ บางเทื่อเฮาไปเซ็นสัญญาหยังเฮาบ่ได้อ่านดอกครับไปกู้ยืมเขาไปเช่าซื้อไปซื้อสินค้าหยังเซ็นไปให้มันแล้วไปค้ำประกันให้เขานี่เซ็นไป เวลาเกิดปัญหาขึ้นจังมาอ่านโอ้มีแต่รายละเอียดที่ ครับเสียเปรียบเขาเซ็นไปแล้วเด้บ่อ่านเฮ็ดจังไดครับแต่ว่า เมื่อขึ้นสู่ศาลศาลมันจะเบิ่งให้ครับเบิ่งให้ อันใดเอาเปรียบก็ต้องตัดออก เพิ่นก็บ่ให้ครับ เป็นดุลพินิจ หรือเป็นข้อกฎหมายที่เขากำหนดไว้ว่าแบบนี้เรียกบ่ได้อัตราดอกเบี้ยเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดจังซี่เรียกขึ้นมาได้จังไดเรียกเขามาได้จังได ศาลบ่ให้อยู่แล้วครับศาลบ่ให้อยู่แล้ว แม่นบ่ล่ะ กู้ยืมกันอัตราดอกเบี้ยบ่เกินร้อยละเท่านี้ท่านไปเรียกร้อยละ20 30บ่ได้ครับเขาบ่ให้เกินร้อยละ15ต่อปี ถ้าเป็นบุคคลธรรมดาถ้าเป็นสถาบันการเงินธนาคารต่างๆอันนั้นก็แล้วแต่ ตามประกาศของธนาคารแห่งประเทศไทยเขากำหนดดอกเบี้ยอาจจะสูงกว่าร้อยละ15ก็ว่าไปครับ ซึ่งดอกเบี้ยมีมากมายหลายกรณี ดอกเบี้ยผิดนัดก็อีกแบบหนึ่งเด้ ท่านต้องระวังครับอย่าไปผิดนัดเขาเด็ดขาดโดยเฉพาะพวกบัตรเครดิต นั่นบ่ครับเอาเงินเขามาใส่ก่อนแล้วก็จังผ่อนจ่ายเขา ซื้อนี่ม่วนหลายครับเวลาซื้อรูดเอารูดเอาเวลาจ่ายเงินเหงื่อแตกเลย เลือดกำเดาไหลเลย